พี่น้องชาวศรีสำโรงครับ ตอนนี้น้ำมาเนี่ยล้นสปินเวย์ที่ ที่ฝายปุ่งศัก นะครับล้นสปินเวย์ที่ระดับแปดสิบเซนนะฮะที่ฝายปุ่งศักขณะนี้น้ำก็ไปที่ ไปข้ามที่ถนนน้ำเริ่มล้นถนนที่หมู่เจ็ด หมู่เจ็ดนะครับของตำบลบ้านไร่หลังจากนั้นก็จะเข้าวังใหญ่ นะฮะจากวังใหญ่ก็จะไปที่ทับผึ้งนะครับเพราะฉะนั้นน้ำก็จะดันขึ้นมาทางวังทองทางไหลเพราะด้วยระบบที่พยายามระบายกันอยู่นะครับวันนี้รถที่เห็นเนี่ยนะฮะก็จะเป็นรถของกรมชลประทานมาเก็บ ผักตบชวาเพราะนั้นน้ำจะไหลไหลลงไปแรงอีกอีกอีกมากกว่านี้นะครับเพราะน้ำที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นน้ำที่มาจากอ่างแม่มอก นะฮะอันนี้ต้องขอบคุณทางชลประทานจังหวัดนะครับแล้วก็ ท่านเลขาไพโรจน์นะครับที่ประสานเอารถมาช่วยให้ได้ทันนะครับถ้าไม่อย่างนั้นคันด้านหน้าเนี้ยก็จะแตกนะครับเพราะระดับน้ำนี่ยกสูงขึ้นเราก็พยายามช่วยกันเต็มที่แล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยรถอีกคันแมคโครอีกคันที่เห็นด้านหลังเนี่ยนะฮะก็เป็นของท่านนายกอบต บ้านไร่นะครับท่านกำนันเขามาคอยดูทางน้ำกันนะฮะ บ้านซ่านนะฮะท่านนายกบ้านซ่านก็เอารถมาช่วยเพื่ออะไรเนี่ยครับ เอาไปขวาดไปขวาดได้พวกเนี่ยฮะเศษผักตบชวาเนี่ยนะฮะน่าจะมีสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตันเป็นอย่างต่ำนะครับแล้วเมื่อเช้านี้ก็ปล่อยไปแล้ว สี่สิบถึงห้าสิบ ตันเดี๋ยวก็ต้องไปกวาดตรงถนนเพราะตอนนี้น้ำถนนล้นถนนที่ทางไปนาขุนไกร นะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่โซนล่างนะครับ ทางวังใหญ่นะครับทางวังทองทางทับผึ้ง นะครับคืนนี้ตามที่นายอำเภอแจ้งประกาศแจ้งเตือนก็ฝากพวกเรานะครับดูแลกันน้ำจะยกระดับขึ้นอีกพอสมควรนะครับ ก็การระบายก็พยายามทำเต็มที่นะครับ ปล่อยน้ำลงแม่น้ำยมเนี่ยเราก็ปล่อยลงได้สามช่องทางด้วยกันสามคลองเล็กๆนะฮะแต่น้ำก็พยายามที่จะระบายลงไปที่ทุ่งทะเลหลวงจากทุ่งทะเลหลวงก็ออกไปด้านหลัง นะครับแต่ปริมาณน้ำวันนี้จะเยอะมากนะครับจะเริ่มเยอะมากตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป นะครับก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านช่วยกันดูแลนะครับ รถยนต์ บ้านที่อยู่ต่ำๆนะครับ ในพื้นที่ไร่ที่นาท่านกรุณาเอาขึ้นที่สูงนะครับไปฝากไว้บ้านพักพวกกันนะครับอุปกรณ์การเกษตรประเภทรถยนต์รถไถนา นะฮะ อะไรเนี่ยนะครับดูดูให้เรียบร้อยนะครับคืนนี้น้ำก็คงคงจะไปหนักพอสมควรนะฮะ ก็สี่ห้าวันเนี่ยนะฮะน้ำก็จะมาเหมือนเหมือนกันแล้วก็ทางอำเภอศรีสำโรงของเราก็จะโดนน้ำจากอำเภอทุ่งเสลี่ยมอำเภอสวรรคโลกนะครับแล้วก็จะโดนน้ำจากทางวังน้ำขาวของอำเภอ บ้านด่านลานหอยนะฮะขณะนี้อ่างเก็บน้ำวังทองแดงก็เต็มแล้วมันก็ต้องระบายออกนะครับ ก็จะไล่ๆไปอาศัยเวลาสักน่าน่าจะหลายวันอยู่นะครับกว่าที่จะระดับน้ำเข้าสู่ระดับปกตินะครับก็ฝากพี่น้องชาวศรีสำโรงนะครับได้ประสานการปฏิบัติให้ดีถ้ามีอะไรก็แจ้งในอำเภอได้ นะครับ เอ่อในอำเภอเองก็มายืนอยู่หน้างานเนี่ยนะฮะแล้วก็ระดมความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างเต็มที่ก็ขอบคุณพี่น้องชาวศรีสำโรงทุกคนที่ช่วยกันคนละไม้ละมือมาจนถึงวันนี้นะครับ ผมว่าเราใช้เวลาไม่เกินสิบ สิบกว่าวันนะฮะเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับเพราะว่าวิกฤตน้ำเหนือในเที่ยวนี้มาแรงมากเพราะว่าเรารับน้ำจากทั้งหมดห้าอำเภอด้วยกันนะครับจะมารวมกันที่ที่วังใหญ่จากวังใหญ่ก็ไล่ลงไป นะครับก็ต้องฝากพี่น้องทุกๆคนนะครับมีอะไรก็โทรศัพท์มารายงานตามที่นายอำเภอแจ้งเป็นวิทยุได้นะครับ เอ่อนายอำเภอก็ขอขอบคุณในความร่วมมือพวกเราทุกคนนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่หน้างานอยู่แต่ก็เพื่อไม่ให้พี่น้องแตกตื่นจนเกินไป นะฮะแล้วก็ได้รับทราบข่าวอะไรกันเนี่ยนะครับมีอะไรก็โทรศัพท์มาถามได้นะฮะผมให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ทั้งหมดสี่เบอร์ด้วยกันแล้ว นะครับรายละเอียดของน้ำเนี่ยทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกผู้นำในท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยนะฮะเขาจะประสานกันตลอดเวลาครับนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ